อันยอง สวัสดีทุกคนนะคะ ดีๆต้อนรับเข้าสู่ประวัติตัวละครในเกม Rainbow Six Siege กันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักฝ่ายบุกแล้วก็ฝ่ายป้องกันอย่างละหนึ่งตัวอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคุณ Jackal แล้วก็คุณ Mira นั่นเองนะจ๊ะ อุ๊ยทำไมเสียวันเนี้ย <coughs> สักหน่อยสักหน่อย มา เดี๋ยวเรามาดูคุณแจ็คกัน คุณแจ็คนะคะ ความสามารถของเขาก็คือเป็นแว่นที่มันสามารถแกะรอยเท้าได้ โดยที่เห็นรอยเท้าล่าสุดแล้วก็สแกนไปปุ๊บ แล้วก็จะรู้ว่าเออศัตรูตอนนี้ย้ายไปไหนแล้วนะ หรือเราจะไม่สแกนก็ได้ เราจะเดินตามรอยเท้าไปก็ได้แล้วแต่ แต่จะว่าซับแบบว่าสแกนไว้ก็ดีเหมือนกัน ความยากที่สามนะคะ ความเร็วสองแล้วก็เกราะสองนั่นเอง อาวุธของคุณแจ็คนะคะ คุณแจ็คจะใช้เป็นปืนไรเฟิลจู่โจม แล้วก็มีปืนกลมือแล้วก็ปืนลูกซองเลือกเอาเลย อาวุธรองมีปืนพกกับลูกซองนะจ๊ะ อุปกรณ์เสริมมี claymore กับระเบิดควันนั่นเอง ส่วนการแต่งตัวของคุณแจ็คนะคะ ที่จริง skin เบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้นะ ที่เป็นหัวของคุณแจ็ค แต่ว่าเจลมี skin เจลก็ใช้ skin นี้ซึ่งเจลว่าเออมันก็ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรมาก แต่มันก็ อ่ะ เอาเป็นว่าอาจจะดูดีขึ้นนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบเต็มตัวแล้วกันนะ เอ๊ะ หรือว่ามันขยับตัวไม่ได้ อุ้ยไม่ได้ งั้นจะต้องไปดูเครื่องแบบ เครื่องแบบ อ่ะ การแต่งตัวของตัวละครนี้ก็จะเป็นประมาณนี้จ้า อ่ะ เดี๋ยวดูเต็มตัวก่อนนะ เต็มตัวจะเป็นประมาณนี้ นะ เท่ดีเหมือนกัน นี่ครึ่งตัวจ้า อ่ะ ส่วนหัวดูหน้ากันชัด อย่างโหด มีที่ครอบหูกันเสียงเลยมั้งเนี่ย โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูประวัติหรือว่าปุ่มหลังของคุณแจ็คกัน อุ้ยเดี๋ยวจะขอดูอะไรแป๊บนึง อ่า ชื่อแล้วก็ติดตามสิบห้าเองเหรอ น้อยจุงอ่ะ โอเค ประวัติ ชื่อเขาจะอ่านยากนิดนึงนะ สำหรับ Jackal กับกับ Mira เนี่ยจะอ่านยาก ชื่อของเขาชื่อเจ้าหน้าที่นะคะ คือ ริยัส ลาเมเลส อัลฮัสซัส นะคะ ชื่อเล่นหรือว่าคุณ Jackal สังกัด จี อี โอ เกิดเมื่อ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ อายุ สี่สิบเก้า ปี เกิดที่เซลตาประเทศสเปนนะคะ ความสูง หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งจุดเจ็ด ดิ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตร แล้วก็น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมนะคะ ภูมิหลัง คุณหนีฉันไม่ได้หรอก แต่จะลองดูก็ได้นะ ชีวิตในวัยเด็กของ Jackal เนี่ยค่อนข้างจะคลุมเครือ เนื่องจากมีประวัติการเลี้ยงดูไม่เลี้ยงก็มา ประวัติการเลี้ยงดูไม่ครบถ้วน แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกดูแลโดยพี่ชายของเขาที่ชื่อว่า ไฟเซลเหรอ ตัวเล็กจัง อ่านไม่เห็น พวกเขาทั้งสองคนหายไปจากการบันทึกอยู่หลายปี จนกระทั่งพี่ชายของเขาก่อเหตุฆาตกรรม และทิ้งให้พี่แจ็คเนี่ยอยู่อย่างไร้บ้านอีกครั้ง พี่แจ็คต้องการที่จะหาตัวผู้ที่ฆ่าพี่ชาย และเขาก็เข้าร่วมกับกองกำลังตำรวจแห่งชาติ ในวันในวัยที่เขาอายุเนี่ยได้ สิบแปด ปี แจ็คได้รับการช่วยเหลือจากคนดูแลของเขา และเติบโตอย่างรวดเร็วในกองกำลัง เขาเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไว และมีการวิเคราะห์ที่ยอดเยี่ยม ความมุ่งมั่นของเขาช่วยปิดคดีอาชญากรรมอย่างมากมาย แต่โชคไม่ดีนักที่เคสพี่ชายของเขายังไม่ถูกปิด เขาได้เข้าร่วมกับหน่วยยุทธวิธีของตำรวจแห่งชาติ เพื่อการฝึกฝน และแจ็คก็ยังเชี่ยวชาญในด้านการขับรถ ไต่เชือก และซุ่มยิงอีกด้วย ความรู้ในเรื่องกลุ่มผู้ก่อการร้าย เขาถูกเชิญให้ไปพูดและเป็นผู้ฝึกสอนที่สถานศึกษา ซี เอ็น พี อยู่บ่อยครั้ง รายงานทางจิตวิทยา ตั้งแต่ที่เขาจำความได้ ผู้ชำนาญการแจ็คเกิลเป็นคนที่ทำงานกลางคืนอยู่เสมอ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอาชีพของเขา จนมันทำให้เขามีอาการนอนไม่หลับ ณ จุดนี้แจ็คเกิลไม่จำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ได้นอนแต่เต็มอิ่มเนี่ยคือตอนไหน เรื่องการตายของพี่ชายเขาไม่เคยหายไปจากความคิด ยิ่งเวลาผ่านไปนาน โดยที่ยังหาตัวคนทำผิดไม่ได้ยิ่งทำให้เขายิ่งโกรธแค้น ผมรู้สึกได้ว่าเขารู้สึกผิดจากคำพูดบางอย่าง แต่พอผมพูดไปมา เขาก็ไม่เห็นด้วย แต่เขาก็เห็นด้วยที่จะลองสำรวจเพิ่มเติม ยิ่งเพราะความรู้สึกผิดเกิดขึ้นหลังจากที่เขาออกจากการทำงานเป็นผู้ตรวจสอบทางอาญา มันฝังลงไปลึก และผมไม่คิดว่ามันจะส่งผลกับงานของเขา แต่ระวังไว้หน่อยก็จะดีกว่า พี่แจ็คนะคะ มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเพื่อนร่วมทีมหลายคน เช่น แทชเชอร์ ทวิต และไลออน เขาทำงานอย่างใกล้ชิดกัน ผู้ชำนาญการมิรา ผมสังเกตได้ว่าจากที่พวกเขาเคารพซึ่งกันและกันเป็นอย่างมาก ประสบการณ์ในอดีตทำให้แจ็คเป็นคนระมัดระวัง และมีความยุติธรรมอันแรงกล้า เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่าไหร่ แต่ก็สามารถตรวจสอบตัวได้ก่อนที่จะทำงานอันตราย เขาบอกกับผมว่าก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการ เขานึกถึงภาพปุ่มด้านจิตใจที่ถูกกด และปุ่มพวกนี้แหละทำให้เขามีสมาธิในการทำงาน ยังไงก็ตาม ผมอยากจะศึกษาเรื่องนี้ให้ลึกขึ้น เพื่อที่เราจะสามารถช่วยอะไรเขา ผมต้องมั่นใจว่าเขาจะไม่ต้องกดปุ่มอะไรนอกเหนือจากเรื่องงาน ผมได้บอกเขาว่าให้ลองใช้ชีวิตเพื่อตัวเองดู เขาได้ลองทำตามโดยไปเป็นผู้ฝึกสอนที่สถานศึกษา นี่ช่วยบอกได้ว่าไม่ใช่แค่ทักษะของเขาเท่านั้นที่มีค่ากับตำรวจรุ่นใหม่ๆ แต่มันช่วยสร้างความผูกพันที่เขาไม่เคยมีขึ้นมาก่อนด้วย ผมเพิ่งได้รู้ว่าการสนทนาของเราทำให้แจ็คเกิลอาสาที่จะช่วยเหลือเยาวชนที่มีความเสี่ยง การช่วยเหลือผู้อื่นให้มีความปลอดภัยในชีวิต จะทำให้จิตใจของเขามั่นคงด้วยเช่นกัน การฝึก กำลังตำรวจแห่งชาติ ซี เอ็น พี นะคะ แล้วก็คอร์สการไล่ล่าติดตาม คอร์สผู้เชี่ยวชาญการขับรถเชิงต่อสู้ ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้อง ไอ ซี ที วาย นะคะ ติดตามแล้วก็ส่งตัวผู้ลี้ภัย แล้วก็มี แล้วก็มี สิบเอ็ด เอ็ม ปฏิบัติการ Juniper Shield แล้วก็กลไกที่เหลืออยู่ระหว่างประเทศสำหรับศาลอาญา แล้วก็ปฏิบัติการ Velvet Shield นะคะ หมายเหตุเป็นการบันทึกอุปกรณ์ของเขานั่นเอง ไอ เอ็น โอ ซี นะคะ บันทึกโดยมิรา ทั้งรายงานภาคสนามและรายงานจากแลบให้ข้อมูลเราเพื่อประเมินการทำงานของ ไอ เอ็น โอ ซี Model ได้อย่างเพียงพอแล้ว ก็เหมือนกับชิ้นอื่นๆ มันมีทั้งดีและสิ่งที่ต้องพัฒนา โดยรวมแล้วมันก็ทำงานได้อย่างมาตรฐานนั่นแหละ แน่นอนว่าไม่มีใครใช้งานมันได้เท่าเก่งกับแจ็คเกิลเอง ฉันเห็นได้ว่าเขามีสัญชาตญาณการติดตามไล่ล่าอย่างเป็นธรรมชาติ ตอนที่เราทำงานด้วยกันครั้งแรก กระบวนการคิดต่างๆได้ถูกนำมาพัฒนาสร้างส่วนต่างๆเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสัญชาตญาณนั้น ให้สามารถทำงานร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม จี อี โอ และ Rainbow ถึงให้ความสำคัญกับเขา ฉันไม่คิดว่า ไอ เอ็น โอ ซี ต้องปรับเปลี่ยนอะไรสำคัญเพิ่มเติม ฉันจะบอกได้มากขึ้นเมื่อได้ผลการวิเคราะห์เพิ่มเติมแล้ว ต้องขอบคุณแจ็คด้วยที่ช่วยทำให้ฉัน ทำแผนการทดสอบหลายชั่วโมง เขาให้ความสนใจที่จะช่วยโปรเจกต์อนาคตของแผนกวิจัยและพัฒนา อีกทั้งอยากให้ฉันเพิ่มเขาในรายชื่อคนในทีมด้วย และซิกยังสั่งให้เขาลาไปพักร้อนบ้าง ฉันบอกกับแฮร์รี่ไปแล้วว่าอย่าไปหวังอะไรแบบนั้นเลยนะคะ อันนี้คุณแจ็คนะ เราไปดูที่ฝ่ายป้องกันดีกว่าก็คือคุณมิรา คุณมิรานะคะทุกคนความสามารถของคุณมิราเนี่ยจะเป็นกระจก Black Mirror นะคะ ก็คือเป็นกระจกที่กันกระสุนได้ แล้วก็สมมุติว่าเราควบคุมห้องใช่ไหมทุกคน เราเอาแปะกระจกไว้ในห้องเว้ย เราจะสามารถสามารถมองเห็นข้างนอกได้ แต่ข้างนอกจะมองเห็นเราเป็นกระจกมืดๆเท่านั้น โอเคปะ แต่มันก็ยังสามารถทำลายได้นะ เออ ต้องระวังเหมือนกัน ความยากที่สามเกราะอยู่ที่สามความเร็วหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ที่คุณมิราใช้จะเป็นปืนกลมือแล้วก็ปืนลูกซองจ้า อาวุธรองมีปืนพกกับปืนลูกซอง อุปกรณ์ก็จะมีแจ้งเตือนระยะประชิดแล้วก็ไนโตรเซลนะ ไปดูที่การแต่งตัวของคุณมิราละกัน ที่จริง skin เบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้เป็นสีดำนะทุกคน แล้วก็เปิดหน้ากากแบบนี้แหละ แต่เดี๋ยวเจลจะให้ดู skin ที่เจลใช้ก็ได้ เอาเป็นไหนดีอะอันนี้หรอ อันนี้สวยทุกคน จะชอบอันนี้มากกว่าว่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบเต็มตัวกันว่า เวลาคุณมิราแต่งตัวจะเป็นยังไง นี่จ้า นี่แบบเต็มตัวนะ เอาจะไปไหนล่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูครึ่งตัวจ้า อ่ะ ดูหน้าชัดๆ ที่จริงเจลชอบตอนที่โมเดลเขาอยู่ใน YouTube มากเลยนะ แบบว่าผมเขาแบบอยากโศกนิดนึงสวยมาก แต่ว่าในอันเนี้ยมันดูแปลกๆก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่อ่าประวัติของคุณมิรานะคะ ชื่อเอเลนามาเรีย อาวาเลสนะคะ ชื่อเล่นก็คือคุณมิรา สังกัด จี อี โอ เกิดเมื่อ สิบแปด พฤศจิกายน อายุ สามสิบเก้า ปี เกิดที่มาดริด สเปนนะคะ สูง หนึ่งจุดหกห้า เมตร และน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมด้วยกัน ภูมิหลัง คิดซะว่าฉันเป็นสติสัมปชัญญะของคุณ ฉันเห็นทุกอย่างและฉันก็ไร้ความปราณี มิราเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง และมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่ดีเลิศ การที่เธอทำงานกับพ่อของเธอในร้านซ่อมรถ ช่วยให้เธอเข้าใจกลไกอันซับซ้อนของเครื่องจักรกล และเป็นสิ่งที่ทำให้เธอศึกษาในด้านวิศวกรรมเครื่องกลและโลหะวิทยาที่มหาวิทยาลัย เธอถูกปลูกฝังเรื่องความยุติธรรม และการได้รับใช้ชาติอย่างหนัก ทำให้มิราเข้าร่วมกับกองกำลังตำรวจแห่งชาติ เธอเห็นว่าที่นี่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ และพัฒนาวัสดุกันกระสุนเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีมของเธอในขณะที่ปฏิบัติการ เธอได้รับการสนับสนุนให้เข้าร่วมกับหน่วยยุทธวิธีของตำรวจแห่งชาติสเปน เธอเอาชนะทหารใหม่กว่าร้อยคน เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่เธออยากทำ ชุดเกราะกำลังเสริมที่เธอใส่อยู่ออกแบบโดยเธอเองนั่นแหละ มิราถูกจ้างมาให้เป็นผู้อำนวยการแผนกวิจัยและพัฒนาของเรนโบว์อีกด้วย ก่อนที่จะถูกเพิ่มเข้าไปในรายชื่อทีมต่อสู้ เพื่อที่เธอจะได้สามารถทดสอบอุปกรณ์ที่เธอพัฒนาและปรับปรุงภายใต้การใช้งานในสนามรบจริงๆ ในเวลาว่างเธอชอบขับเฮลิคอปเตอร์อยู่เสมอๆ รายงานทางจิตวิทยานะคะ ผู้ชำนาญการมิราเป็นคนคิดเร็ว สำหรับคนที่ปรับตัวเก่งและอเนกประสงค์แบบเธอ มันช่างยากที่จะคาดเดา ซึ่งก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละ เธอชอบเสี่ยง และผมหวังว่าเธอจะคำนวณมาแล้ว มิราเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ฝันจะเป็นฮีโร่ ปกป้องเพื่อนร่วมทีมและคนที่เธอมองเห็นว่าเป็นเพื่อนอย่างเอาเป็นเอาตาย เธอสามารถที่จะควบคุมปฏิบัติการ บังคับให้คนอื่นผสมผสานกลยุทธ์ของพวกเขาเข้ากับเธอ มิราชอบใช้เวลาในแลบ และผมดีใจมากที่เธอยอมรับข้อเสนอของผม ที่ให้เธอเป็นผู้อำนวยการแผนกวิจัยและพัฒนา การได้ทำงานท่ามกลางเครื่องจักรทำให้เธอคิดถึงพ่อ และสายสัมพันธ์ที่พวกเขามีด้วยกัน เท่าที่เธอจำความได้ พวกเขามีกันแค่สองคน แต่พ่อของเธอก็เล่าเรื่องของย่าให้เธอฟัง ทำให้เธอมีคนทั้งสองคนที่เคารพ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือตอนที่ทำงานอยู่ในโรงรถจนดึกดื่น พ่อของเธอถูกรถทับกันอยู่ข้างใต้ มิรามาเจอพ่อของเธอ ตอนนั้นเธออายุเจ็ดขวบ เธอไม่ยอมทิ้งเขา เธอพยายามงัดพ่อออกมา แม้ว่าพ่อของเธอจะพยายามห้าม สุดท้ายแล้วเธอก็ช่วยพ่อออกมาได้ นี่คือครั้งเดียวที่เธอร้องขอความช่วยเหลือ นี่คือความซื่อสัตย์และความดื้อรั้นที่ผมเห็นในตัว และมันคือสิ่งที่ทีมของเธอชอบ มันมาจากจิตใจที่อ่อนโยน เมื่อไม่ได้ทำงาน มิราก็จะใช้เวลางานกับศิลปะ ผลงานปั้นเศษเหล็กของเธอคือสิ่งที่เธอภาคภูมิใจและเธออวดภาพถ่ายให้ผมดู วิธีที่เธอประกอบขึ้น ส่วนเครื่องจักรเข้ากับกระจกแล้วก็กระสุนมันช่างน่าหลงใหล มิราใช้ความสามารถด้านศิลปะจินตนาการเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจน ทีมของเธอน่าจะเอาความสามารถนี้มาใช้ประโยชน์ให้มากๆ ความเป็นอริกันระหว่างเธอกับผู้ชำนาญการแอช คือการแข่งขันระหว่างคนหัวแข็งสองคน ทั้งสองมีความเป็นผู้นำและทั้งสองก็ห่วงใยทีมของตน พวกเขาแค่มีวิธีจัดการความยากลำบากที่แตกต่างกัน เราต้องหาทางที่พวกเธอจะสามารถใช้ความแข็งแกร่ง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ทั้งสองต่างยอมรับ ต้องให้พวกเขาประสบความสำเร็จร่วมกัน พวกเขาถึงจะเห็นคุณค่าของแต่ละแบบที่พวกเขาใช้ ต่อไปเป็นถึงการฝึกก็คือฝึกที่มหาวิทยาลัยสารพัดช่างแห่งมาดริดนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยกรอมปูเตนเซแห่งมาดริดนะคะ แล้วก็ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ แล้วก็กองกำลังตำรวจแห่งชาติ พาร์ทเนอร์งานวิจัยนะคะ ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้อง ฝึกฝนร่วมกับแอสลาสนะคะ แล้วก็บลูโอเชียน โอเรียนนี่หว่า แล้วก็เวลเวทเชล อุปกรณ์บันทึก Black Mirror นะคะ บันทึกโดยคุณเจแทร็กนะ เจแทร็กนี่ใครวะคุณคุณ ใช่พี่แจ็คไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวค่อยดูนะ มิราต้องการประเมิน Black Mirror ของเธออย่างตรงไปตรงมา ผมเลยอาสาที่จะทดสอบมันเอง เราได้ทดสอบตัวกระจกอยู่หลายการทดสอบแล้ว ความทนทานของมันน่าประทับใจ กระจกด้านเดียวกันในทั้งกระสุนและแรงระเบิดได้ แต่เปลวไฟคือสิ่งที่ถ่ายพลังจนได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ตัวกระจกไม่ต้องรับภาระหนักเกินไปตอนที่ถูกดูดซับแรงกระแทก เมื่อใช้แล้วสารซีอะซีทิลีนจะเผาไหม้ ทำให้สามารถเจาะทะลุผ่านกำแพงเสริมกำลังได้ ขณะที่ตัวแก๊สจะผลักนิวแมติกเพื่อให้ไฟเจาะทะลุกำแพง และทำลายสิ่งกีดขวาง เมื่อถังออกซิเจนถูกทำลาย ตัวเข็มจะถูกผลักออก และกระจกจะตกลงไปเพื่อสร้างรูกำแพงสำหรับโจมตี มิราขอให้ผมช่วยตรวจสอบว่าทำไมอุปกรณ์ของเธอถึงได้แพ้ทางทอชของผู้ชำนาญการมาวริก ผมแนบผลการทดสอบมาแล้ว เอาจริงๆนะ ผมไม่รู้เลยว่าเธอมีอะไรมาสู้กับระเบิดของผมได้ เราทั้งคู่ต่างก็ทำหน้าที่คล้ายๆกัน แค่ของมันมีประสิทธิภาพมากกว่า <laughs> เชิญฝันไปเถอะจอแดน เจแทร็กหรือว่าจะเป็นเทอร์ไมหรือเปล่าวะ เจขอดูก่อนนะว่าเทอร์ไมใช่ชื่อนี้หรือเปล่า เอ๊ะอาจจะใช่ก็ได้นะ ย่อเนี่ย จอแดนแทร็กจะว่าเทอร์ไมนี่แหละ เออ โอเคสำหรับวันนี้นะ เราก็ทำความรู้จักแต่เพียงเท่านี้สำหรับครั้งหน้าเราก็จะมาทำความรู้จักกับคุณยิงแล้วก็คุณลีเชียนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ อันยองอาเซโย เจอกันจ้า อันยอง